สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมีเมนูแนะนำนะคะ อาหารข้างนอกนะคะ เป็นถุงนะคะ วันนี้เราก็ไปซื้อมานะคะ ถุงหนึ่งนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็อยากจะกินผัดบวบนะคะ ใส่ไข่นะคะ ถุงเดียวนะคะ ถุงละสิบบาทนะคะ มีไข่ด้วยนะคะ ถุงสิบบาททุกอย่างเลยจ้ะ นี่นะคะ ถุงละสิบบาท เดี๋ยวเราจะใส่จานนะคะ ก็จะเขาก็จะมีบวบนะคะ ก็ผัดให้สุกเนาะ แล้วก็มีมีไข่นะคะ ของเราก็จะพยายามที่จะไปดูนะคะ เมนูอาหารแต่ละที่ว่าราคาเขาเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเอามาแนะนำนะคะ อันนี้เราก็เมื่อเช้าก็ออกไปนะคะ ไปสะไปซื้ออยากกินบวบนะคะโอ้บวบถุงละสิบบาทนะคะ แล้วก็ได้ผัดใส่ไข่นะคะ เราก็ไม่ต้องไปซื้อบวบมาผัดเองค่ะ ผ่อนคลายร่างกายเราไปอีกสักเยอะเหมือนกันนะจ๊ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะผัดบวบนะคะ ก็จะมีแกงถุงละสิบบาทเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็จะแกะผัดบวบก่อนนะคะนะคะ ว่าเยอะขนาดไหนถ้าเราใส่สองถุงนะคะ เราจะรู้ว่าถุงเดียวนะคะสิบบาทเนี้ยจะเยอะขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่สองถุงแล้วค่ะ นี่นะคะ เราจะใส่ถุงเดียวนี้ก่อนนะคะ ราคาสิบบาทเท่านั้นค่ะ นี่เราเทไปแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่สิบบาทก็จะได้ขนาดนี้นะคะสิบบาทได้ขนาดนี้เลยนะ เนี่ยสิบบาทนะคะเมนูนะคะ ผัดบวบนะคะ ราคาสิบบาทนะคะ เห็นไหมคะ ก็น่าทานเหมือนกันเนาะสิบบาทก็เยอะนะ นี่ก็อีกถุงหนึ่งนะคะ เท่ากับเราซื้อสองถุงเนี่ยยี่สิบบาทนะคะ เนี่ย อันนี้เราก็คนประหยัดก็ได้กินสองรอบนะคะ ถ้าซื้อตอนเช้า ก็อีกถุงนึงก็ไว้กินกลางวันนะคะ ช่วงนี้ยุคประหยัดนะคะ ก็มีละเอมีแม่ค้านี่เขาจะไม่เคยขึ้นราคานะคะ ก็ทำกับข้าวอร่อยดีนะค่ะ นี่นะคะสิบบาทขนาดนี้ ถ้าอีกถุงหนึ่งมันก็จะล้นจานนี้เลยนะคะ นี่นะคะเมนูนะคะ อาหารราคาสิบบาทของเรานี่นะคะสองอย่างนะคะ อันนี้เราก็โชว์ให้ดูเนาะ เพราะว่าเราก็บางครั้งก็ทุกคนก็เหนื่อยนะคะ จากการทำงาน แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะคะ มีเมนูราคาถูกๆนี่มันก็ทำให้เรานะคะ ผ่อนคลายนะคะ ค่ากับข้าวนะ สมมุติมีหลายอย่างนะคะสิบบาท ถ้าเราออกข้างนอกกินข้าวราดนะคะสี่สิบบาทนะคะ ที่กรุงเทพนี่สี่สิบ สี่สิบห้านะคะ เมื่อวานไปกินเกาเหลาไอ้เลือดหมูนะคะ แต่ก่อนสี่สิบห้าพร้อมข้าวนะคะ ตอนนี้ไม่ค่ะห้าสิบห้าบาทนะคะ มันแพงกันตั้งสิบห้าบาทนะคะ อันนี้เราไม่ได้ว่าเพราะเศรษฐกิจ แต่ก็มีที่บ้านนะคะ หมูตอนแรกหมูขึ้นใช่ไหมคะ เขาขึ้นไม้ละเจ็ดบาท พอราคาหมูลงนะคะ เขาเหลือไม้ละห้าบาทนี่ สุดยอดค่ะแม่ค้าคนนี้สุดยอดแต่ว่าที่เราเคยออกคลิปไปนะคะซื้อตอนก่อนก็พอพี่เขาบอกว่าพี่หมูมันแพงอะหนูขึ้นเป็นเจ็ดบาทนะคะเอาตอนนั้นมันแพงจริงก็เราก็ไม่ว่าอะไรแต่พอไปซื้ออีกครั้งเอาซื้อหมูหน่อยพี่ตอนนี้หมูมันลดแล้วก็หมูปิ้งหมูลดแล้วหนูก็เลยเหลือห้าบาทนะคะหายากนะคะแม่ค้าแบบนี้หายากมากนะคะวันหลังนะคะก็จะจะไปถ่ายให้ดูนะคะที่แม่ค้าหมูขึ้นเขาก็ขึ้นตามหมูเราไม่ว่าแต่หมูลดเขาลดตามหมูนะคะนี่คือยกนิ้วให้นะคะเดี๋ยวรอบหน้าจะได้ไปถ่ายทำเขาให้นะคะค่ะนี่นะคะเห็นไหมคะสิบบาทเนี่ยเรากินได้แค่นี้นะคะแล้วก็เก็บได้อีกถุงหนึ่งนะไว้กินอีกรอบหนึ่งนะคะถ้าคนทำงานเช้านะคะเอาไม่ต้องไปอายเขาหรอกค่ะเอาข้าวใส่ถุงนะคะไปกินเลยนะคะแต่ก่อนนะคะทำงานบริษัทเหมือนกันนะคะบริษัทนะคะแต่อยู่แถวคลองเตยนะคะอยู่แถวคลองเตยนะคะคดข้าวนะคะทำกับข้าวเองก็ไปกินนะคะก็เป็นห้องออฟฟิศของเราเป็นห้องเรานะคะจ่ายของก็มีข้าวมีอะไรมีทุกอย่างนะคะเราก็ไปกินได้มีจงมีจานนะคะมันประหยัดเดินข้างนอกอีกนะจริงๆตอนนี้เราไม่ได้ทำก็อยู่บ้านทำงานอยู่ที่บ้านแล้วนะคะก็เลยไม่ไม่ได้ทำแล้วนะคะผู้ใหญ่บ้านไม่ให้ทำงานแล้วให้อยู่บ้านเฉยๆให้อยู่ทำงานคือว่าทำงานส่วนตัวที่บ้านค่ะอันนี้นะคะมาแนะนำเมนูอาหารข้างนอกนะคะแล้วก็พูดคุยกันไปเนาะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะไม่ใช่คลิปยาวหรอกค่ะคลิปเราเราก็จะแนะนำว่าตรงไหนมันอร่อยตรงไหนที่กินได้ตรงไหนไม่อร่อยนะคะก็จะแบบว่าเวลาทำเราก็จะแนะนำนะคะเราทำแล้วเราจะมาบอกอุบวัตถุดิบในการทำนะคะค่ะไม่ต้องเสียเวลานะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุนะคะ